เปิดภาพหาดูยากหนุ่มกรรชัย ร่วมเฟรมเมย์ ปทิดา ในวันเกิดดวงใจน้องมายู ต้องบอกว่าเป็นภาพที่หาดูยากสำหรับหนุ่มกรรชัย เมย์ ปทิดา ที่นานๆจะร่วมเฟรมกัน และล่าสุดทั้งคู่ก็ได้อวดโมเมนต์อบอุ่นในวันเกิดลูกสาวแก้วตาดวงใจ น้องมายู เรียกได้ว่าหลายๆคนคงทราบกันดีว่าหนุ่มกรรชัย เมย์ ปทิดานั้น ได้มีลูกสาวเป็นโซ่ทองคล้องใจหนึ่งคน มีชื่อว่าน้องมายู เด็กหญิงภูรดากำเนิดพลอย ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติฮาโร ต้องบอกว่าเป็นภาพที่หาดูยากสำหรับหนุ่มกรรชัย เมย์ ปทิดา ที่นานๆจะร่วมเฟรมกัน และล่าสุดทั้งคู่ก็ได้อวดโมเมนต์อบอุ่นในวันเกิดลูกสาวแก้วตาดวงใจน้องมายู โดยงานนี้เมย์ ปทิดา ก็ได้โพสต์ภาพครอบครัวและงานวันเกิดพร้อมระบุข้อความว่า Happy 8 ปีมายู Birthday Our One and Only #มายู 8 BBD Party ในขณะที่หนุ่มกรรชัยก็ได้โพสต์อินสตาแกรมอวยพรลูกสาวในวันเกิดอายุ 8 ปีว่า HBD นะลูกสาวป๋าขอให้หนูแจ่มใสน่ารักแบบนี้ตลอดไป เลือกที่จะรับและรู้ที่จะให้นะลูก รักหนูนะมายู